อะไร
อะไร
อะไรของมึง
ทำไมคะ
มึงเป็นอะไร
เขาอยากโชว์ค่ะ
มึงจะโชว์ทำไมล่ะฮะ มึงเป็นผู้ช่วย
ฮะ
มึงก็ถือของมา
ขอโทษค่ะ
เออเอามานี่กูเล่นเองขอโทษครับผมเป็นผู้แสดงครับ
อ้าวผมนึกว่าเขาต้องมาเล่นก่อนคุณ
อ๋อไม่ใช่นี่เป็นผู้ช่วยเขาอยากจะโชว์ครับเป็นลูกศิษย์ผมเองครับ
อ้าว
ผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย
อ่า เอาผู้หญิงครับ
ทำไมหนวดเคราเฟิร์มขนาดนี้
อ๋อ เมื่อวันศุกร์นี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปเล่นที่พัทยาครับชอบเล่นน้ำทะเลครับ
อ๋อ
อันนี้ตะไคร่เกาะมาครับ
อ๋อ
ชม
นั่นนั่น
คนฮ่องกงค่ะ
ค่ะอะอะไร
คนฮ่องกงค่ะ
เอ่อ
ฮ่องกงแล้วทำไม
ชอบไว้หนวดค่ะค่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรพูดอะไรพูดไม่รู้เรื่องฮะฮะนี่
นี่เมาอีกคนแล้วใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์ไมค์แป๊บหนึ่งเอา
นี่เดี๋ยว
เออขอโทษครับ
แป๊บหนึ่ง
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ขอโทษ
อ่าพี่กิตครับเดี๋ยวเอาไมค์ให้พี่
เออขอโทษครับอ่าหมาใช้ไม้หน่อยนะ
อ๋อเราเดี๋ยวผมส่งไมค์ให้แล้วกันนะครับอ่ะถือจะพูดอะไร
โอเค
โอ้ย
โอ้โอ้ จะว่าอะไรฮะ
ให้เขาถือเองให้เขาถือเอง
เปล่าค่ะขอโทษทีค่ะ
อ่า
มารอนานง่วงค่ะ
อ๋อง่วงทำไมล่ะ
อ๋อ
ไม่คะ
อ่าเดี๋ยวโชว์การแสดงเลยนะครับนี่เป็น
นั่นท้องหรือเปล่า
ฮะ
ท้องหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ท้องค่ะ
แล้วอะไรล่ะ
พุงค่ะ
อันนี้พุงครับ
อ๋ออ้วน
นะฮะเห็นรูปร่างอย่างนี้บางท่านถามเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่นะเขาเป็นคนพิการนะครับ
อืม
อ้าว
จะบ้าไงเขาเรียกคนไม่สมประกอบ
นะ อ๋อผมไม่สมประกอบ
เขาเรียกคนแคะ
อ๋อคนแค่
เฮ้ย คนบ้าอะไรว่าตัวเอง
นี่ตาแดงอย่างนี้ไปไปแอบกินเหล้ากับไอ้หูทิพย์มาใช่ไหมเนี่ย
ทำไมคะ จะบ้าไงไม่ได้กินค่ะ
อ๋อโอเคชมการแสดงเลยครับ
นั่นขาเหรอ
จะเต้นทำไมนักหนาเนี่ยมึงฮะทำไมขยันเต้นงี้เนี่ย
หนูอยากเต้นค่ะ
จะเต้นทำไมแล้ว
ทำไมนะคะ
อันไหนเวลาไม่ต้องเต้นก็ไม่ต้องเต้นพอเพลงเขาหยุดแล้วก็ไม่ต้องเต้น
อ๋อไม่ต้องเต้นเหรอคะ
ส่งของอย่างเดียวเออมึงไม่เล่นเองเลยล่ะฮะไม่โชว์เองเลยล่ะ
ได้ค่ะ ฮะ ไม่กล้าค่ะ
อ๋อนี่เอาของมาหนูเล่นเองชมการแสดงครับ
ค่ะ
ทำไม
เฮ้ย เอ้ย โอ้โหโชว์เก่งมากเลยนะคะ
เก็บครับ เอา ให้เก็บให้ดีมึงจะเก็บให้เขารู้ทำไมเนี่ย
ฮะ
ก็เก็บแบบให้อย่างนั้นมันยืดอย่างนี้ดิ
มันหล่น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 
มันหล่นอะไรล่ะฮะ ตาตาก็โตมึงไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ขอโทษทีขอโทษที
เก็บไปดี
ค่ะค่ะ
เอาไม้ไว้เสียบไม่ไว้เออโอเคชมการแสดงครับชุดต่อไปครับ ขอหมวกนะครับ อะไร ส่งมา อีนี่น่ารำคาญ
ไม่อยากเต้นเลยคะ
ไม่ต้องเต้นอยู่เฉยๆชมการแสดงครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่มีอะไรนะครับ นะครับโพสได้ใกล้ๆเลยนะครับไม่มีอะไรนะครับ
รีบใส่
อ๋อ
หยิบใส่ค่ะ
เขาหยิบอะไรใส่เข้าไปคะ
วิญญาณพ่อวิญญาณแม่เขาค่ะ
ไม่พ่อแม่มันตายแล้วเหรอ
อ๋อยังอยู่ค่ะ
ครู
อ๋อ
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์ค่ะ
หยิบใส่เข้าไป
ชมการแสดง
หยิบใส่เข้าไป
หยิบใส่ค่ะ แล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วก็ล้วงค่ะ อะไรนะจะเป็นนกหรือเปล่าเป็นอะไรนะ
กระต่าย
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 ไม่ใช่มึง
ช้าง อ้าว
มันใส่ไปนะ
ฮะ
มันใส่มาป่ะเนี่ย
เอามาแล้วใส่แล้ว
แล้วไปไหน
ก็ดูให้ดีดูให้ดู ดูให้ดีดูให้ดี
ใส่ไว้เปล่า
ใส่มึงใส่ปะ
ใส่ไปแล้วค่ะ
เออบอกแล้ว
ยังไม่ใส่ค่ะ
วันหมอ
อ๋อขอดูอีกทีหนึ่ง
ป้าเปิ้ลไปไปอ้า
เฮ้ย
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ จะบ้าไงเขาเห็นหมดแล้วค่ะ
ชุดนี้ล้อเล่นครับหลอกกันนะครับเอามาชมชุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ นะครับ ชุดต่อไปนี้นะครับเป็นชุดพิเศษนะครับ ท่านคงจะเห็นเด็กคนนี้แล้วนะครับเราจะทำให้ผู้หญิงคนนี้ ผมจะผ้านับ นับหนึ่ง นับสอง
ไม่มีเพลงจะเต้นหาพ่อมึงเหรอ
ไม่อยากเต้นเลยค
อยู่เฉยๆจะอธิบาย
ยืนเฉยๆ เออเขาจะอธิบาย
ผมจะใช้ผ้าผืนนี้ครับโดยที่ผ้าผืนนี้นะครับจะให้ดูกันชัดๆนะครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรซุกซ่อนอยู่นะครับ
ครับ
ผมจะใช้ผ้าผืนนี้คลุมไปที่ผู้ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วผมจะนับหนึ่ง สอง สามผู้หญิงคนนี้จะหายไปจากโลกนี้ครับ
เฮ้ยใช้เทคนิคอะไรป่ะฮะ
ไม่ใช่ฮะชมกันสดๆครับไฟสว่างตลอดเวลาครับต้องจับภาพที่ผู้หญิงคนนี้ครับ ชมการแสดงครับ
ครับ
ดนตรีนะครับ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม
เนี่ยถ้าคุณเล่นอย่างนี้นะคุณ ผมว่าผมไปดูหมากัดกันข้างนอกจะดีกว่านะฮะ
ล้อเล่นค่ะ
อันนี้ล้อเล่นนะครับก็ทำเหมือนว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว มองยังไงก็ไม่สามารถที่จะหายไปได้นะครับเพราะว่าเวทีนี้ผมไม่ได้สร้างขึ้นมาเองแต่ชมการแสดงชุดนี้จับตาด้วยดีครับ
อ่า
นับหนึ่ง นับสอง นับสาม
เฮ้ย พี่หายไปไงอ่ะพี่พี่โป้ง
และบางท่านถามว่า
เอ๊ะ คุณครับบางท่านถามว่าไอ้ถุงนั้นทำไมกระดุกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
ครับ
อะไรครับ
นี่นี่แหละครับคือศาสตร์ของมายากล
เหรอฮะ
บางท่านคงคิดว่าผู้หญิงคนที่ผมทำให้หายไปเมื่อกี้นี้เขาคงอยู่ในถุงใบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมฮะอยู่ในถุง
คุณมั่นใจนะฮะ
ผมว่าต้องอยู่ในถุง
ถ้าคุณมั่นใจ คุณดูให้ชัดๆเลยครับ
คุณ มันมีหรือเปล่า
เฮ้ยเช็คเลยเช็คเลยโป๊งเหน่ง คุณมาหลอกลวงกันอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ย
คุณเช็คเลยครับ
เจออะไรมีป่ะ
เฮ้ย ในถุงไม่มีว่ะ
เออ
มีไหมฮะผมบอกแล้วนี่คือมายากลครับ
มันเล่นเนียนจริงๆอ่ะเนี่ย
เออมันเป็นศาสตร์จริงๆนะ
อ่าอ่า
มันเป็นศาสตร์
เออนะ
ชมการแสดงครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และบางท่านถามว่า
เดี๋ยวบางท่านถามว่ายังหน้าด้านเล่นต่ออีกเหรอ เอาโชว์ที่มันตื่นเต้นกว่านี้
ถ้าตื่นเต้นกว่านี้เอาหัวเดินต่างตีนครับ
เฮ้ย
ให้ เป็นไปได้เหรอ
ชมการแสดงโชว์หนู
หัวเดินต่างตีน
ดนตรี
อุ้ยมีมัดผมด้วย อ่า หัวเดินต่างตีน โอ
เป็นไง้ฮะเป็นไงเป็นไง
หันหน้าหันหน้ามาเนี่ย
หมุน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 
หันหันมาเนี่ยหันมาเนี่ย
หมุนหมุนหมุน
หันมาหันมา
โอ้โห จริงๆแล้วครับ
โอ้โห
การแสดงชุดนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นพรสวรรค์นะครับคนที่จะแสดงชุดนี้ได้ต้องฝึกมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสองปี เพราะว่าการ อาจารย์ครับจริงๆการแสดงชุดอะไรนะ อ๋อจริงๆครับการแสดงชุดเนี้ยอ้าว
ว้าว หล่นแล้ว
ทำไมฮะ
โอ้ตาแดงตาแดง
<laughs> อุตาแดง ทำไม
พี่จะคุยอีกนานไหมเนี่ย
ฮะ
เมื่อยค่ะ
เมื่อยนะ
เฮ้ย
มันเมื่อยหรือมันเมานะฮะ
จะบ้าไงไม่ได้กินค่ะ
อ๋อ
เอางี้เราจะมีโชว์นะฮะการโยนอาหารแล้วเขาสามารถงับได้นะฮะ
เฮ้ย
เหมือนให้อาหารสัตว์ประมาณนั้นเลย
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปเขาทำได้อะ
ด้วยความแม่นยำ เขาทำได้จริงๆฮะ
เขางับแม่นขนาดนั้นเลยฮะ
ชมการแสดงเลยดีกว่านะครับเป็นตัวชมการแสดงดนตรีอ่ะอึ๊บ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ อันนี้ผมรู้เลย
อะไรฮะ
ซ้อมกันมาใช่ไหม
อะไรคุณบอกว่าซ้อมกันมา
ผมโยนได้ไหม
โอ้โหใครก็ได้ครับเดี๋ยวจะหาว่าเออ่ทำได้ไหมโอเคครับรับนะฮะ
อาผมขอโยนผมขอโยน เอาฟันรับแบบเมื่อกี้นะ
พี่
อ่า
เออ
เดี๋ยวฮะตรงเชิญเชิญด้านหน้าดีกว่าฮะเชิญด้านหน้า
เออเดินบางหน้าดีกว่า
ครับ ใกล้ไปไหมใกล้ไปไหม
มานี่นี่มานี่นี่ เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าออกไปจากงานเลยป่ะ
อ่า
อย่า
อ่าไม่ใช่ช่วยถอยไปนิดนะครับถอย
ตรงนี้ก็พอนะ
อ่ายืนตรงนี้คุณยืนนี้ยืนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ไอ้แดงๆที่ติดนี่เลือดหรือว่า
จะบ้าไงลิปสติกค่ะ
ลิปสติกฮะ
อ๋อ
ลิปสติกอ่ะถอยนิดนะถอยนิดนึงครับ
ครับผม
ถอยคุณคุณถอยหน่อยฮะคุณคุณถอยคุณโป๊งเหน่งถอยหน่อยอ่ะคุณคุณคุณคานเอาคานแล้วหมุนหมุนตัวแถวๆนั้น
กูไม่ใช่หมานะฮะ
อ่ะลองลองโยนฮะโยนลองลองรับฮะโยน
เอาเขารับเลยดีกว่า
ได้นะฮะ
ครับหนึ่งตัวครับหนึ่งสอง
นับนะ เฮ้ยโอ้โห
รอบนึงก็ได้
ได้ไหมครับขอด้านซ้าย
คุณตั๊ก คุณตั๊กได้ไหมฮะคุณตั๊กลองโยนไหมคุณตั๊กสักนิดสักนิดลองดูฮะ
ตั้งลอง
เฮ้ยโอ้โห
ลองดู
คุณดูดูนะฮะดูคุณดู
เอาเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก
คุณดูฟันกันนี่ครับไม่ธรรมดา ไอ้นี่มันไม่ใช่ลิปสติกมัน
พัดหยิบไปพัด
คุณนุ้ยดีกว่าไหม
เลือดเลย
อ่าเรามีลูกใหม่มาเรามีลูกใหม่มา
เออ
ไม่เป็นไรคุณตั๊กคุณตั๊กเปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้มาใหม่มาใหม่โอ
เออ เออ
อ๋ออ่ะ
เคลูกนี้
เฮ้ยให้โยนเลยฮะ
คุณ ได้ ได้ครับ
ได้ฮะ
คุณรับได้หมดเลยเหรอฮะ
นี่นี่ไม่ต้องจะว่าคุณดูตรงนี้ดีกว่าผมโยนเหลียวหลังเขาก็ได้
เฮ้ยเอาลูกนี้มา
ไม่เอาลูกนี้ก่อน
เอาโดนเหลียวหลังปึ๊บเฮ้ย
ดูดูดู
เอาให้ได้เลยครับ
อ่าคุณคุณตั๊กครับ
ไม่ไม่ผมอยากเห็นเห็นอาจารย์คุณรับได้ไหมคุณ
โอ้ไม่ได้ผมใส่ฟันปลอม อันนี้ไม่ได้ฮะ
ได้ไหมได้ไหม
อ่า
ได้ครับ
เอาลองดูลองดู
ได้ได้ลองดูฮะ
หนึ่ง
ตรงๆเลยตรงๆ
โอเคสองสามปึ๊บ
ไม่ได้ต่ำไปต่ำต่ำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮะโยนโยน
มันตามไปค่ะ
เปลี่ยนรูปไหมสกปรกแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรสกปรกก็กินได้
เป็นไรไม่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 เป็นไรสกปรกอย่างนั้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรรับเขารับได้ฮะ
ไป
โอเค
โอเค
สูงนิดนึงสูงนิดสูงนิดนึง
สูงนิดหนึ่งนะฮะ หนึ่งสองปึ๊บ
โอ้โห
เอา ฟันนะฮะ
มัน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 ต้องมีการเล็งที่ดีนะฮะแบบมันโยนมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะแต่คุณไม่มีเทคนิคการโยนพอโยนปุ๊บแล้วมันต้องคิดอะไรพอโยนนึกโยนโยนเลยโอ้ย
ทำไมโยนเร็วเหลือเกินฮะ
อ่ะโอเคครับโอเคครับโอ
โอเคแล้วแหละ
เป็นไงครับ
เค คุณคุณกฤษจะลองเหรอฮะ
สงสัยอะไรครับ คุณกิตสงสัยอะไรฮะ
ผมอยู่ไกลๆผมได้เสียงดัง กึบกึบ
เป็นความสามารถครับ
เขาทำได้เขา
ใกล้ๆขอโทษลองลองดิลอง
อ่าลองได้ฮะได้
ทำได้
เอ้ยเอาเอ้ย
โยนให้มีจังหวะจริงครับ
ต้องต้องต้องนุ่มๆหน่อยฮะ
ไม่ได้
เอากี่เดียวพอแล้วแหละ
ทำไม
ปากกูแตกแล้ว
ขออีกทีครับ
อันนี้ฮะ
อ่าที
ผมขออีกที
เอาอีกเหรอ
ข้างนี้ข้างนี้
ทางนี้ทางนี้ทางด้านขวาเตรียมตัวชมการแสดง
อ่า
เลอะเลอะ
โอ้โห
คุณครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ระวังรองเท้าเลอะฮะ
ครับผม
ไม่ห่วงปากผมเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่า
เช็คฟันก่อน
เอาเช็คก่อนนะ
ชัวร์ชัวร์
โอเคโอเค
โอ้ยครับ
โอเค
โจ๊ะเลยไม่ต้องห่วงรับรอง
เตรียมตัว
จังหวะมันอยู่ที่จังหวะ
หนึ่ง สอง
อ่าอยู่ที่จังหวะ
มันต้องมีเทคนิคในการโยน
เสียงดังเพาะเลยนะ
เอ่อพี่โป๊งเหน่งขา
อ่ะ
ไม่มีอะไรให้ค่ะเอาเนี่ยไปกินค่ะ
อ่า สกปรก
อ่ะขอคะแนนจากทางบ้านเลยครับ
อ๋อครับครับเอาต้องให้
ขอคะแนนครับ
ครับผม
เขาขอดีกว่าครับ
ทีโอทีสาม
สามครับ
ครับผมที่ผมไปขอเขาทำไมอ่ะผมเอาแค่
ก็ไม่ก็ขอไงเผื่อเขาโหวตมาคุณชนะคุณก็ได้สิบล้าน
ไม่เอาสิบล้านบอกเอาแค่หมื่นสองไง
เออลืมไป
แล้วก็ตกลงกันแล้วอ่ะ
เออตามสัญญา
โอเคก็ขอโหวตเขาแล้วกัน
จะถ้าให้สิบล้านผมกลับเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ
เอางี้เดี๋ย้วคุณแพ้เดี๋ยวผมให้เองหมื่นสอง
ไม่เอาทำไมคุณต้องมาให้ผม คุณมีสิทธิ์อะไรมาให้ผม
เพราะว่าถ้าชนะมันได้ละ
เออเดี๋ยวคุณฮะอย่าเถียงกันเยอะฮะไอ้นี่ยืนดูดเหงือกนะฟึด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 กันแล้ว
เสียงด้วยแบบ
พามันไปเช็ค
โอเคครับ
โอเค
ข้างล่างก่อนไหมครับ
ช่วยโหวตผมได้แล้วกันล่ะครับ
ทีโอ
โอเค
ที สาม
อ่ะพูดพูด
อ่า
ไอ้วันนี้วันที่ไอ้วันนี้ไอ้วันแถวนี้ที่ไอ้วันนี้ที่
เขาว่าอะไรฮะช่วยแปลด้วยครับ
เขาบอกว่าท่านผู้ชมผู้มีเกียรติช่วยโหวตกันสักนิดนึงเพราะว่ารายได้นี่เขาจะไปให้คุณพ่อคุณแม่เขา
อ๋อ
ฮะ
ฮะทำไมก็พูดไปสิ
ไอ้วิดีโอจีดีอาร์วันน้ำวันน้ำมันที่นี่
อ๋อ
อะไร
เขาบอกว่าดูเขาอีกทีม้วนหน้าม้วนหน้าม้วนหน้า
อ๋อ
ไอ้เวทีเรือหอยลายหอยแมงภู่
อ่า
เอาละเอาละขอให้โชคดีนะครับทีโอ
อ่ะ ครับผม
ครับ
ทีสามครับ
ครับขอบคุณครับได้